ประเทศไทยและทั่วโลกที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากจากภัยของโรคอุบัติใหม่ทำให้คนทั่วโลกต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและเรียนรู้วิธีรับมือกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง การพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการกับประชาชนในยามวิกฤต จึงเป็นสิ่งที่สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือสรพ.ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา สิบสาม ปี สรพ.ได้พัฒนากระบวนการประเมินและรับรองคุณภาพสถานพยาบาลที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้สถานพยาบาลเกิดการยกระดับผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลและระบบบริการสุขภาพด้วยมาตรฐาน HA ขยายความครอบคลุมในทุกมิติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น ดังนี้ การพัฒนามาตรฐานและรูปแบบการประเมินรับรองมาตรฐาน HA เช่น มาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพ ผ่านการรับรอง อิสควา อี อี เอ การพัฒนาเครื่องมือ สื่อสารโรงพยาบาล ประสานวิชาชีพ การประกาศใช้มาตรฐานศูนย์บริการสาธารณสุข เพื่อประเมินและรับรองศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเพื่อเป็นนกลไกในการมีส่วนร่วมของประชาชน และหน่วยงานทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนามาตรฐานสถานพยาบาลปฐมภูมิ ทดลองใช้มาตรฐานระบบเครือข่ายบริการสุขภาพกับ Emergency Care System หรือ อี ซี เอส ที่ดำเนินการพัฒนาคุณภาพ Health System เชิง Network โดยเริ่มที่ระบบเครือข่ายบริการสุขภาพในการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉิน จัดทำแนวทางการพัฒนาระบบการทำงานด้วยจิตวิญญาณ โดยบูรณาการหลัก Spiritual Healthcare ของไทยกับ People Center Care ของสากล และพัฒนาการเยี่ยมสำรวจในรูปแบบ On-Site Survey Virtual Survey และ Adjust Survey เพื่อรองรับการเยี่ยมสำรวจสถานพยาบาล ซึ่งปัจจุบันมีสถานพยาบาลผ่านการรับรองกระบวนการคุณภาพมาตรฐาน HA จำนวน เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง นอกจากการประเมินและรับรองแล้ว สรพ.ให้ความสำคัญในการสร้างและพัฒนาทักษะของผู้เยี่ยมในด้านต่างๆด้วย ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนกลไกการพัฒนาคุณภาพด้วยองค์ความรู้และความร่วมมือกับเครือข่าย สรพ.ได้ส่งเสริมให้สถานพยาบาลมีการพัฒนาและรับรองคุณภาพตามมาตรฐาน HA ด้วยความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ สร้างและเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาล รวมทั้งสร้างกลไกให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลอย่างต่อเนื่อง ด้วยเครื่องมือต่างๆ อาทิ HA Training Program เพื่อสร้างองค์ความรู้แนวคิดในการพัฒนาคุณภาพให้กับสถานพยาบาล นำไปสู่การปฏิบัติ โดยได้มีการพัฒนาหลักสูตรอบรมวิถีใหม่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ผ่านออนไลน์ ในรูปแบบ Public Training และ Hybrid จำนวน เจ็ด หลักสูตร และการจัดประชุมวิชาการประจำปี HA National Forum ครั้งที่ ยี่สิบสอง ในรูปแบบ Hybrid Conference ตลอดจนพัฒนากลไกในการขับเคลื่อนเพื่อความปลอดภัย ทู พี Safety เอ็น อาร์ แอล เอส พี อี พี เอช เอส ซี เอส โปรแกรมพัฒนาตัวชี้วัด ทิป และเครือข่ายความร่วมมือต่างๆ อาทิ ศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล หรือ แฮก เครือข่ายพี่เลี้ยงคุณภาพ คิว แอล เอ็น คิว ซี คิว เอ็ม อาร์ ภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบเครือข่ายด้วยระบบ Membership จำนวน สิบห้า จังหวัด ทั้งนี้สรพได้พัฒนารูปแบบการประเมินคุณภาพสถานพยาบาล โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมภายใต้การดำเนินงานต่างๆ ดังนี้ การพัฒนาเครื่องมือประเมินความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อโรงพยาบาล การพัฒนาแพลตฟอร์ม การยืนยันคุณภาพสถานพยาบาล โดยประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนการพัฒนาเยาวชนคุณภาพให้มีความรู้การรับรองคุณภาพสถานพยาบาล และการพัฒนาแบบสอบถามประเมินคุณภาพระบบบริการจากประชาชนด้วย นอกจากนี้ยังขยายความร่วมมือไปยังเครือข่าย ภายใต้ความร่วมมือต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิ ร่วมมือ Friendtree International เพื่อพัฒนาระบบเรื่อง People Center Care ร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันพระบรมราชชนก และ สิบห้า หน่วยงาน ความร่วมมือในการขับเคลื่อนนโยบายยุติปัญหาเอดส์ในประเทศไทย ความร่วมมือเพื่อการพัฒนานวัตกรรมกับ สวทช เป็นต้น ด้านการพัฒนาองค์กร สรพ มุ่งมั่นบริหารจัดการองค์กร ให้เป็นองค์กรที่มีธรรมาภิบาล เป็นที่ไว้วางใจของผู้รับบริการและประชาชน โดยได้มุ่งเน้นการพัฒนาระบบงานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านคุณธรรม ธรรมาภิบาล การเป็นองค์กรที่โปร่งใสตรวจสอบได้ โดยมีระดับคะแนน ไอ ที เอ ที่ระดับ A พัฒนาองค์กรเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงด้วยการนำระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาสนับสนุนการทำงาน เพื่อมุ่งสู่การเป็น Digital Office และให้ความสำคัญกับการถูกล่วงละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล Personal Data Protection Act หรือ พี ดี พี เอ โดยได้รับการรับรองระบบบริหารจัดการความปลอดภัยของข้อมูล หรือ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง ด้วย เพื่อส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมความปลอดภัยในสถานพยาบาลอย่างยั่งยืน สรพ ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนนโยบายความปลอดภัยของผู้ป่วย และบุคลากรทางสาธารณสุข หรือ ทู พี Safety สู่ ทรี พี Safety Patient Safety Personal Safety และ People Safety เพื่อระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยที่มีคุณภาพและความปลอดภัยอย่างยั่งยืน และก้าวล้ำหน้าสู่ ทรี พี Safety ประเทศแรกในโลก โดยมุ่งเน้นการลดจำนวนอุบัติการณ์ความเสี่ยงที่ไม่พึงประสงค์ ตลอดจนสร้างความร่วมมือของบุคลากรและหน่วยงานตั้งแต่ระดับพื้นที่ ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ เพื่อพัฒนาเชิงระบบอย่างยั่งยืน ส่งเสริมให้ผู้ป่วยและประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาเพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่ระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ และความปลอดภัยเพื่อทุกคน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสถานพยาบาลให้ความสนใจสมัครเป็นโรงพยาบาล ทู พี Safety เพิ่มเป็น แปดร้อยห้าสิบหก แห่ง ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้น สรพยืนหยัดในการทำหน้าที่เพื่อบรรลุในพันธกิจรับรองมาตรฐานคุณภาพสถานพยาบาล เพื่อสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นให้กับประชาชนทุกภาคส่วน เพราะเราเชื่อว่าระบบบริการสุขภาพที่ไว้วางใจคือรากฐานสำคัญที่นำพาไปสู่อนาคตของระบบสุขภาพที่ยั่งยืน